ใครเกิดทันเพลงนี้บ้างฮะ
เดียวก็ไม่เห็นจะตายจะไปมีแฟนในราคาเธอไม่ แต่พอพี่ แต่ไม่ถ้าพี่มีใจแต่พอ เป็นแฟนไม่จะไม่มีใคร แต่พอพี่ เข้ามาเป็นแฟนไม่ถ้าพี่มีใจพอความรักเข้ามาเป็นแฟนไม่ถ้าไม่มี
ได้ไหมได้ไหม
แต่ไม่ชอบผมว่าพี่อยู่แต่รู้ว่าพี่ก็ชอบผมก็เป็นอยู่เยี่ยมก็ไม่มีใครผมไม่พี่คุณแต่ผมก็ไม่มีใครผมไม่พี่ดูเลยไม่จ้องตาพี่อยากเจอมาพี่มาห้องมาทำไมพี่ไม่ชอบผมเราต้องลาแต่ว่าไม่เป็นไรสวยครับพอได้ รู้ไม่ได้พอไม่ใช่มันนะว่าผมต้องการแค่ตัวพี่อย่าไปเชื่อนะว่ามันนะสัญญาไม่มีคนเดียวและจะไม่มีใครมาแทนเธอ ใครจะแกล้งเธอ
เยอะเยอะเดินผมก็รักเป็นแต่ว่ามีเงินแล้วไม่ใช่มาพร้อมเปย์ยังมีแฟนแล้วมันถึงไม่ใช่ลิปตาจะผมหนาแล้วก็คงเพราะติดพี่มาแต่ว่าพี่ผมชอบผมว่าชายที่ดูดีฉันเราสุพรีมหรือไม่ต้องกุชชี่พี่ดีต่อใจแล้วจะเป็นไรต่อจีไม่รู้เน็ตฟรีแล้วเราทำไรต่อนี่คงจะพี่กินผมแล้วพี่จะเป็นนิรันดร์ถ้าพี่ทิ้งผมจะยังเงี้ยหน้าลงลงกูกล้าลงกับพี่ไม่กล้าลง
เข้ามาเป็นแฟนไหมถ้าพี่มีใจพอความรักเข้ามาเป็นแฟนไหมถ้าไม่มีใครบอกให้เธอเข้ามาเป็นแฟนไหมถ้าพี่มีใจพอความรัก
รอบสุดท้ายขอเชิญนักร้องครับผม เฮ้ยพี่คนนั้นน่ารักคนไหนวะเนี่ย